นี่ปอนลงดักก็ปอนลงดักไม่ได้ลงดักก็จะเป็น
ไม่ได้ไม่เนียน เออยังชุดตอนที่พวก
ลองใช้ต่อไหม
ได้อยู่นะพอดีแล้วนะ
ลงมาค่ะพอดี
ตรง
ปล่อย
พอดีแล้ว อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วอันนี้
ได้ละ
ยังไงก็ฝาก FC นะครับผมเวลาจุดธูปจุดเทียนเนาะ ผมเป็นห่วงแค่ว่า FC เวลามาก็ ส่วนที่ปักเทียนก็ปักตรงเทียนนะครับผมตรงด้านหน้าตรงเป็นกระบอกไม้ไผ่นะครับ
ใช่
ปักธูปก็ให้ปักตรงกระถางรบกวนนิดนึงนะครับผม เพราะว่ากลัวว่าไหม้ไม่ใช่เลยหรอกเดี๋ยว
แม่ก็ตัดตรงเส้นเลย
เหลือไว้นิดนึง ประมาณนี้ก็ได้ครับ
ตัดตรงเส้นเลยแม่ได้ไหม
เส้นนี้พอดีเนี่ยเส้นนี้นี่เส้นนี้
เอาเส้นนี้เหรอ
เส้นนี้เส้นนี้
ฉันจะก็ มาแม่ตัดเดี๋ยวหนูถือให้แม่ปล่อย แม่ตัดเลยเดี๋ยวหนู
รูดไปเลยได้ไหม
แม่
ขออย่างเดียว FC อย่าแอบปัก เทียนลงตรงนี้ก็พอ
พยายาม
โอเค
แล้ว ฝั่งนู้นน่ะมี
พอแถวสังกะสี อีกรอบนึง
อ๋ออันนี้เป็นแผ่นสังกะสี
พ่อมอยเดี๋ยวจะต้อง
เต็มพอดีไหมเต็มโต๊ะพอดีไหม
สังกะสีเต็มพอดี
พอดีเป๊ะเลย
ไม่เต็มแต่ว่ามันเหลือหน่อยนึงเหลือแค่หน่อยเดียว
อ๋องั้นก็เหลือหลังไว้เราเอาหน้าไว้ก่อน
ใช่เพราะว่าเราข้างหลังเราจะตั้งอันนี้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าตรงนี้เราจะปัก
เป็นแผ่นสังกะสีเลยเหรอ
เล็กเขียวก็ถอยก่อนนะผมปล่อยนี่จะ
เดี๋ยวจะ
ไปนะ
ระวังเดี๋ยวจะบาด
ต้องเอามากิ้งบนนี้เลยป่ะ
กิ้งบนโต๊ะเลย
นะ
โอเคเสาโอเคเสา
กิ้งบนโต๊ะเลย
ไปตรงไหน
ต้องเอามาทางนี้ไหมแล้วเราก็รูดไปอย่างนี้เลย นะเอาไปเอาไม่เอาไปตรงนู้นแล้วก็รูดมาอย่างนี้
ไม่แผ่นนี้คือแผ่นทางนี้เดี๋ยวเคย
มันไม่ใช่แผ่นเดียวกันบ่
มันไม่ได้ยาวไงอันนี้คือ
อันนี้ก็คือ
มาแบบนี้
อ๋อมันสั้นใช่ไหม ปล่อยเลยอ๋อมันแผ่นแค่นี้
เพราะว่าเขาตัดสำเร็จมาแบบนี้อยู่แล้ว
ประมาณนี้ พ่อจะเอาอะไรยิงอีกไหม หรือว่าเอาแบบนี้เลย
คิดว่าเอา
เดี๋ยววางมันก็แน่นเอง
วางก็แน่น
โอเค
คงไม่หลุดนะ
โอเค
แม่ดึงไปอีกหน่อยแม่
เดี๋ยวเอาจำได้เดี๋ยวเราช่วยดูกัน
เดี๋ยวไปยกมาช่วยกัน จะได้หมด3 ม้วน โอเค ผมเคยโดนสังกะสีบาดนะครับทุกคนเข้าโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่ง ไม่กล้า
อันนี้คมนะอย่า
ผมโดนบาด
สังกะสี
แล้วแบบมันติดเชื้อ
อันเนี้ยมุม มันมุม
นอนโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งเลย
ใช่กลัว
ผมเคยโดนมาแล้ว
มุมโดนเหมือนกัน
เพราะว่าตัว
ต่อให้เป็นสังกะสีเก่าหรือใหม่ไม่เกี่ยวนะมันมีสารมันมีอะไรหมด
ถ้าขึ้น
แม่ต้องเก็บมุมดีๆนะแม่นะ
ผม
นักท่องเที่ยวมาเลยม้วนนี้หัวมุมเลย
มาตาม
เดี๋ยวยังไงก็เข้าอีกนิดหน่อยไง
ไม่หรือไม่ก็เอาเข้าอีกหน่อยนึงจะได้ไม่โดนแค่นั้นได้ไหม
มันถั่วตาเส้นใจของหนู
โอยโนเจโกไตโนเจนจู้เหลอมากแต่ว่าแค่ให้เขาปักให้ในเนี้ยระวังแค่ในนี้เขาคงไม่ปักขอบหรอกมั้ง
เดี๋ยว
ตรงนี้พอดีแล้วแหละ พอดีแล้วแหละผมว่าพอดีเดี๋ยวตั้งอันนั้นก็กระถางธูปก็แน่นแล้ว
เราตั้งของมันก็
เอาพ่อวางก่อนเลยอ่ะ
พ่อจากนั้นสิต้องเสียหรือยัง
ตัดหมดแล้วพอให้พอดีโต๊ะแหละ
อ้าว เหรอ
วัดเรียบร้อยแล้ว ต้องจับไว้ไหม
แม่
ถอย
นี่
เหมือนกลัวมากเลย
<laughs> ลุ้น
เออ อย่าประมาทดีกว่าเนาะมันจะไปทางไหนอ่ะ
โอเค
ถ้าไม่ตัดมันจะยาวเข้าไปอีก
พลิกมุมไหมว่า เอาคว่ำไหมแผ่นเนี้ย มันม้วนเยอะ
เดี๋ยวลองเราเอานั้นทับดูซิว่ามันอยู่ไหม
คว่ำไหม
เดี๋ยว
ไม่ว่าจะว่าเปลี่ยนพลิกทางคว่ำไหม ถ้าคว่ำมันจะเนียบเลยนะ
มีตัวเลขไหม
นะตัวเลข
อันนี้ ตัวเลขเบอร์2แล้วก็เท่ากัน ก็ช่างมันเนาะ
เนี่ยสวยแล้วทีนี้อ่ะ
เท่ากันละ
พอคว่ำปุ๊บมันก็เนียบเลย นะครับทุกคนวันที่ 17 มกราคมนี้ก็ตามที่เรารู้กำหนดการของอุทยานทุ่งแสลงหลวงเขาจะปิดด้านในแต่ว่าลานสักการะก็มาได้ทุกวันนะครับมาได้ตลอดนะครับผมเพราะว่าก็มีคุณพ่อแม่เขาดูแลตรงนี้อยู่นะครับ
สปอตไลท์
อ้าวตัว
ปล่อยแผ่นนี้ก่อนก็ได้
ยังไงก็สอบทางนี้นะกับมุม
ครับ
กลับด้าน
ผิดด้านกลับด้าน
ได้
บีบ
กลับด้านกลับด้านเหมือนตะกี้อ่ะ
พลิกเลย มันความอะไรเนี่ย
ดึงไปนิดหน่อยก็ได้
ไม่หรอกพ่อนี่แหละเดี๋ยวมุมมันจะนี่รู้ไหม
น้องมินดิน้องมินดิ
แค่นี้แหละ
ไม่เดี๋ยวมุมจะแทง
ออกมา
โอเค
ใช่แล้ว
เดี๋ยวด้านนี้
อืม
พี่ตรงนี้
มือนักท่องเที่ยวคงไม่มาโดนหรอกมั้งเนาะ
ใช่
<laughs> เสียวแทน
มี FC มาตำตรงนี้
นี่ ไม่แล้วครับ
ก็มามั่วไอ้นี่กู
ก็นี่เห็นไหม
ทั้งนั้นเลย
ก็คง
ยังไง
ตะปูนะพ่อเนาะ
ผมว่าตะปูตอกอันนั้นไหม
เดี๋ยว ยังไงแล้วก็
เดี๋ยวตะปู
ตอกไว้ไหม
เดี๋ยวเอาไม่มัน
ไม่ต้องต่อเดี๋ยวยังไง
ไม่เจอ
สวรรค์
ก็เอาเกาหรือว่า
เออ
อะไรมาแปะสักหน่อยเสร็จ
สองหน้า นี่ลงไป
เพราะว่ามันเงงขึ้นเดี๋ยวโดนปุ๊บมันก็คือบาดเลย
FC
โอเค
สังเกต
ทีนี้ อันเนี้ยเนี่ย
จีบว่าไอ้นี่นอกไรพ่อ
สองโต๊ะนี้น่าจะได้ไหม ต้องดูว่าสองโต๊ะนี้ได้ไหม
ถ้าตัวนี้ก็ยาวเนาะตัวนี้ก็ เนี่ยเนาะ ยาวที่ว่ายาว
เอาอันนี้แบบว่า มุมมาอย่างเงี้ยผมว่าได้อยู่นะเอาขวางนะ ขวางสองโต๊ะน่าจะได้อยู่นะ
ความแบบ
ลองดู
อันนี้เหรอยาวอย่างนี้ได้ยาวอย่างนี้ได้
นี้อะนะอ่ะแล้วก็
เอาขวางใส่ตรงนั้นอ่ะตรงกลางอ่ะ เดี๋ยวไปลองดูว่าได้หรือเปล่า
ถ้าหากยาวไม่ได้ก็ขวางอะไรก็ได้เนี่ยคิดว่าได้นะ
ผมว่าลองขวางดู
วางก่อนเนาะ
วางเลยวางเลย
ว่า ถ้าที่เรื่องนั้นค่าเช็คเขา
ไม่ถึงคุณก็มา
ไม่ได้
จะได้เช็คสักหน่อย
เอานางลางใส่ จะกระมังเนาะลูก นะคะใส่
กำลังว่าจะยกไป
ก็ร้อนนะฮะ
วางก่อน
เราถึงที่รอ
ก็ สูงที่จะก็สนทุกเตาตัดเต้าก็ตอนยังไงอะ ลองดูคิดว่าเป็นอย่างนี้เข้าล็อกเนี่ย
หรือเอายาวแบบนี้ แบบสองโต๊ะนะครับ
แล้วเราเอา
ก็คือเอานี้เอาไปข้างในแล้วก็อีกโต๊ะหนึ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เนาะ
เอาไปในเราแบบชิดไม้เลยก็ได้
แต่ติดไม้เลย
เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ มาวางอีกเราก็จะได้ระดับ จะได้ขยับหามุมว่ามันจะอยู่ตรงไหนพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ดูก่อน
เตี้ยหน่อยนะ
ไม่เจ็บมาลีอิงดังนู้นเดี๋ยวรอตอนเต้นนะฮะ เนาะ
ได้ตรงนี้ห่างกันไม่เป็นไรผมว่านะมันไม่ได้น่าเกลียดอะไรเราลองพื้นเลยครับลองพื้นว่าให้มันระดับพอดี
ถ้าอย่างนี้ดีไหมตัวนี้
เออลอง
เอาป้ายตรงนี้มันย้ายมันอยู่ตรงนี้ดีไหม คิดว่าอันนี้
ผมว่าก็ดีนะเอาป้ายพญาเขกมารูปตรงนี้แล้วก็โต๊ะหนึ่งพอดีเลย
เออ เออ ใช่
เออ
ไม่เที่ยงนั้นอ่ะ
เออดีดีผมว่าเพราะว่า
เพราะว่า
มันไม่เห็นนะตรงนั้นมันไม่เห็น
ทางโน้นไม่
ใช่ใช่
เออ
เห็นแล้วก็ไกลเกินถ้า
แล้ว
เออ
หาก
เอา
FC เขามาดูก็เขาก็มองไม่เห็นอ่ะ
เอาโต๊ะนี้แค่ตัวเดียวพอ
ใช่
อืม
แล้วเอานี่มันตรงนี้เนาะ
แล้วก็อันนี้หนึ่งโต๊ะข้างหน้าเอาไว้แบบว่าให้คนได้เราก็วางแบบเป็นโต๊ะหมู่เฉพาะพญาเขกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมอืม
เออเป็นโต๊ะเฉพาะอะไรเงี้ยโต๊ะป้ายโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้คนเอาอย่างอื่นมาวางอะไรอย่างเงี้ย
ส่ วนมาก ใช่ ใช่
อืม
เออ
เพราะว่า FC ส่วนมากถ้าหากลามาอยู่ประจำนี้แล้วส่วนมากเขาก็จะมากราบไหว้ตรงหน้า
วันนี้เอา
อืมอืมอืมครับ
ไอ้ต้องนี้แกะก่อน
โอเคงั้นย้ายก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวยังไงก่อน
อ่า อ่า
เอาออก
เอาออกก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอา ป้ายมา
เออ
ใส่อะไรเนาะ
พรุ่งนี้ค่อยเอาป้ายมา
อืมเอาป้ายมา
เราจัดอันนี้ขึ้นข้างบนโต๊ะก่อนก็ได้ครับ
ใช่ อันนี้ แล้วก็
ตรงนี้ก็คือวางเฉพาะป้ายวางลูกแก้ววางรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆตรงนี้ใช่
จัดให้มันสวยตรง
อ่าใช่ครับผมอ่าใช่ครับใช่ครับ
หน้ารูปเนาะ แล้วจะ เอาตรงนี้ให้เสมอกันไหม
แม่รู้ ดูนอนเด็ดเท่าจีไรหรอ
เออ ผมก็อยากให้ลองเสมอกันนะพ่อ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ลองหาอะไรลองให้มันเสมอให้มันสูงขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาไหมมาลง
อืมอืม
จัด
ไปหาไหมมาลอง
เดี๋ยวจัด ทางนี้ก่อนถ้าจะให้เท่ากันนี่วันนี้มืดแล้วช่วงเช้า
พรุ่งนี้ก่อน
พรุ่งนี้พ่อค่อยทำ
ผมจะ
ค่อยย้ายตรงนั้นมา
ตัด ใช่
อืม
ตัดไม้ทอดให้กะว่าพอดีผมจะตัดเหมือนเขียงอ่ะ มาลองเลยลองขาโต๊ะเลย
อ่า
จะได้เสมอกันถ้าหากไม่เสมอกันตรงนี้ต่ำก็ดู ไม่สวยเนาะ
ครับ
ต้องให้เสมอกัน
แล้วก็ คอยดูแลว่าไม่ต้องให้เอาใครมาห้อยอย่างนี้นะพ่อแม่
ไม่ต้องห้อยเนาะ
เออเอาออกเลยอย่าให้มีเดี๋ยวจะมีคนมาทำตาม
อ๋อ
แล้วมันจะรกเข้าใจไหมเออให้เขาห้อยเฉพาะข้างหลังเออ
ไม่ใช่ ข้างหลังแล้วตอนนี้ให้
อันนี้ฝาก FC นะอย่าไปห้อยมันบังรูป
เห็น ชัดเจนดีกว่าเนาะ
อ่าใช่ใช่
รูป
ค่ะให้เห็นรูปชัดเจนดีกว่าเนาะไม่ต้อง
ใช่ อืม
ชัดเจนดีกว่า
เอาอะไรไปแขวนไปนี่
ตรงนี้ถ้าหากได้ก็เอาตรงกลางสองข้างมาอยู่อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
เออใช่ค่ะพ่อตรงนี้สวย
ฮะ ถ้าไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็
อ่า
ถ้าเอาตรงกลางเลยอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืม
ให้กึ่งกลางแล้วรูปก็จะอยู่ด้านหลัง
ครับเออรูปก็จะเออรูปก็จะพอดี
รูปก็จะอยู่ตรงนี้พอดี
อ่า
ให้เสมอกันอย่างนี้เนาะหน้าก็
แต่ความสูงก็จะเสมอกัน
เสมอกันอย่างนี้
อืมโอเค
โอ้ยนู้นย้ายแค่รอนพอขอนอก
แล้วก็
เออ
หน่อยแค่ที่มา
แผ่นนี้ก็อยู่ข้างหน้าตรงโต๊ะนี้เนาะใช่ไหม
โน้ไม่คนเรียนเลย
เออใช่
อ่าครับผมแล้วก็
แล้วก็ลูกแก้วแล้วก็นางรำเล็กๆอะค่ะพ่อมันตั้งได้
ลูกแก้ว เล็กๆครับผม รูปปั้นเล็กๆก็เอามาตั้งเลยครับผมเต็มพอดีเต็มโต๊ะ
ครับครับ
เอออันนี้ก็จะเต็มโต๊ะตรงนี้พอดี
อืม ส่วนพวกบายสีต่างๆก็เอาไว้รอบข้าง
ผมก็ถ้าต่อทางนี้เลย
นี่ไว้ตอนนี้เนาะ
แม่ระวังสังกะสีนะ
ระวัง แล้วก็
ไปงั้นเราจะเอาอันนี้ย้าย
เรียบ อย่างนี้ก็ คือ คิดว่า พ่อคิดว่าไม่ต่อก็ เรียบไปกับพื้นถ้าเราตั้งของหนักเข้าไปก็มัน
อืม เดี๋ยวลองตั้งบายสีตั้งนี้เราก็ระวังระวังเนาะ
ครับผม
อืม
อันนี้ป้าย คาถา
โอเคครับทุกคนก็ คลิปนี้ยาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนเดี๋ยวจะได้รีบจัดนะครับผมช่วยกันจัด นะครับ เดี๋ยวยังไงถ่ายให้ดูทีนึงนะครับผมสวัสดีครับ